สว่างแล้ว เอฟ ซี เอกกี้ซียูสวัสดีครับทุกทุกท่านนะฮะตอนนี้เอกกี้ซียูก็ จะมา ทดสอบดูว่านะครับไฟที่เราพากันติดตั้งวันนี้นะครับ จะสว่างแค่ไหนนะครับสวยงามหรือเปล่าเวลาเราปิดไฟกลางค่ำกลางคืนเนาะนะครับเพราะว่าจุดประสงค์ที่เราย้ายไฟจากทางโน้นมาก็คือ นะติด ตั้งตรงนี้เวลาเราจะเข้าห้องน้ำเนาะเราปิดไฟห้องน้ำกลางคืนมืดนะครับเราก็เลย ย้ายมาตรงนี้เลยนะครับ เอฟ ซี นะตอนนี้ผมจะทดสอบดูว่า ถ้าผมปิดไฟห้องน้ำฝั่งนี้แล้ว ทางนู้น จะยังคงสว่างหรือเปล่านะฮะเดี๋ยวเรามาลองดูกัน หนึ่งถึง ฮึบ เฮ้ยยังคงเห็น ยังคงเห็น ยังคงสว่าง นี่หันมามองทาง ห้องน้ำตอนนี้มืดแล้วนะเดี๋ยวผมจะทดสอบให้หมดเลยให้จบเลย เดี๋ยวเดินมาทางนี้อีกเดินมาทางนี้อีก นะมาดูว่าปิดไฟทางนี้แล้วเอาแบบสถานการณ์จริงมันจะเป็นยังไง เอาสวัสดีครับผม คุณเธอ
สวัสดีค่ะ
ช่วยปิดไฟให้หน่อยให้เหลือแต่ไฟหลอดอันนี้ แล้วเดี๋ยวค่อยจะขึ้นไปปิดไฟบนบ้าน เพราะว่าไฟบนบ้านผมเนี่ย จะมีหลอดหน้าบ้านตรงนี้อีกที เนาะเดี๋ยวผมจะดูนะฮะทุกท่าน เฮ้ยนู่นฝั่งนู้นปิดแล้ว ก็ยังคงเห็นอยู่ ยังเห็นอยู่นะยังใช้ได้อยู่ เดี๋ยวผมจะปิด อันนี้คือสถานการณ์จริงแล้ว นะครับค่ำคืนนี้ถ้าสมมุติว่า อ่า เราปิดไฟขึ้นบ้านกันหมดแล้วเข้านอนหมดแล้วนี่ฮะมืดแล้ว นะครับ ห้องน้ำก็ปิดแล้วมืดแล้วบ้านเราก็ปิดนอนแล้ว สรุปหลอดไฟหลอดนี้ยังสว่างไสวสวยงามเลยนะครับทุกท่าน โอ้ถือว่าได้ผลเลย สว่างแล้วแสงสว่างมาแล้วโอ้ แต่ว่าตรงนี้ แสงสว่างไม่ไปทางนี้ เนื่องจากว่ามีกิ่งมะขามตรงนี้อีก เนาะบังทางโน้น คงต้องขึ้นไปจัดการกับกิ่งมะขามทางโน้นอีกแล้วนะฮะทุกท่านน่าจะเป็นวันถัดไปไม่รู้จะเป็นวันไหน เนาะแต่ตอนนี้คือ นะครับแสงไฟแสงสว่างของบ้านเอกกี้ซียู นะครับสวยงามแล้วอ้าวเปิดไฟเลยทำการบ้านได้แล้ว โอเค เปิดเลย
ไม่อีกไม่มี
นะ เปิดไฟให้ลูกทำการบ้านได้แล้วพอแล้วทดสอบพอแล้ว มองเห็นอ่ะนะ เฮ้ย ขนาดนั้นเหลือเปิดเปิดเปิดเดี๋ยวเสียสายตา มองเห็นก็เปิด ดีไหมดีไหม ชอบไหมเสาไฟออกมาดูดิออกมาดูดิ ออกมาชมดิ เป็นไง เดี๋ยวพ่อจะถาก
พ่อถมดินตรงนั้นพ่อก็จะทำสนามบอล
ถมถางหญ้าตรงนี้ให้เดี๋ยวก็มีที่เล่นแล้วนี่เห็นไหมนี่ เพิ่มขึ้นเลยเห็นไหมลานกว้างไหมตรงนี้อ่ะ
โอ้
สวยไหมฮะ
ว่า
ดีไหม
ดี
อ๋อชอบเลยผ่านเลย
พ่อถมตรงนี้ แล้วก็ทำเป็นสนามบอล
เหรอ
ใช่
โอ้โหอยากได้สนามบอลเนี่ย เตะตรงลานนี่ก็ได้บอลนี่ลานกว้างๆเห็นไหมนี่ เล่นกันตรงนี้บ้านเรานี่ก็ได้เห็นไหมนี่
ซื้อบอล
หรือหน้าหน้าบ้านปู่ก็ได้นู่นตั้งเยอะตั้งแยะที่เล่น
ซื้อบอลใหม่เลย
เออซื้อบอลใหม่เหรอ ครับผม อ่าเดี๋ยวพ่อไปเปิดไฟก่อน ไอ้ยาสรุปนะฮะทุกท่านก็ ถือว่า ผ่าน Mission Complete เนาะนะครับทุกอย่างเรียบร้อยสมบูรณ์แบบนะครับ ติดอย่างเดียวคือ ไอ้เจ้ากิ่งมะขาม กิ่งนี้นะฮะเดี๋ยว ถ้ามีโอ้เลื่อย เลื่อยกิ่งที่แบบไม่ต้องปีนเนี่ยของผมเนี่ย เออเคยมีนะทุกท่านแต่ว่ามีสองตัวด้วย นะครับมีการยืมกันไปยืมกันมาแล้วก็ หายไปเลยนะฮะไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนนะครับทุกท่านนะก็เลย ไม่มีใช้เลยตัวเองไม่มีใช้เลยนะครับผมมีตั้งสองอันนะครับมีแบบยี่ห้อแบบดีๆเลยนะครับ นะถ้า ได้ตรงนั้นแล้วก็โอ้ตรงนี้ด้วยกิ่งหนึ่ง เห็นไฟแล้วก็สว่างเลยนี่ตรงนี้กิ่งหนึ่ง ต้องเคลียร์ออกแล้วก็ เอาสังกะสีออกตรงนี้ก็น่าจะสว่างถึงเลย ถมดินถมอะไร ฝั่งนี้ก็น่าจะโอเคเลยนะครับจุดประสงค์ผมก็จะถมดินฝั่งนี้ด้วยนะครับทุกท่านนี่ นี่ตัดกิ่งพุทราพวกนี้ออกนี่ถมดินตรงนี้ แล้วจะต่อหลังคา จาก จากห้องครัวนี่แหละครับ เนาะต่อหลังคา เนี่ย
ได้ที่เล่น
ต่อหลังคายาวไปถึงนู่นอันนี้คือใช้ไม้อะไรได้เพราะว่าไม้ยูคาเยอะนะครับไม้ยูคา นะครับตามนาเยอะนะครับเราก็ใช้ไม้ยูคาแล้วก็สังกะสีอันนี้เป็นสังกะสีเก่าเราก็ไป อ่าเดี๋ยวนี้อลูซิ่งสังกะสีถูกๆเราก็รู้แหล่งแล้วเนาะว่าตรงไหน เราถมที่ตรงเนี้ยดินตรงเนี้ย ฟึบให้มันยาวเป็นตอนเดียวไปเลย แล้วก็อาจจะ เทพื้นหน่อยหนึ่งเนาะ หาแค่มานั่งให้ เด็กๆไว้นอนเล่นกันเนาะมีที่นั่งเล่นกว้างๆพักพวกเพื่อนฝูงมาก็มีที่นอนเล่นนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็ อยากให้ทีมงานเพื่อนฝูงมาเล่นด้วยแหละแต่ว่า นะครับเราไม่มีสถานที่ต้อนรับนะครับมันมาแล้วก็อึดอัดเกรงใจทีมงานเนาะเพราะว่าถ้าฝนตกขึ้นมาเราก็จะต้องอยู่ในร่มซึ่งในร่มบ้านเอกกี้ซียูก็มีอยู่เท่านี้นะครับอาเตะเนี่ยที่เป็นห้องรับแขก <laughs> แล้วก็ถ้าบนบ้านมันก็ไม่สะดวกนะครับเพราะเป็นบ้านเราและอีกอย่างมันหลังเล็กนะครับทุกท่าน นั่นแหละก็คือ อ่าเล่าเป้าหมายคร่าวๆของเอกกี้ซียูนะครับต้องทำให้ได้นะครับผมแล้วก็อีกอันนึงนะอีกอันนึง ผมจะทำให้ก็คือตรงนี้นะครับตรงนี้ก็จะเป็น จุดชมวิว อาจจะกั้นห้องตรงนี้ข้างห้องน้ำอีกห้องหนึ่งเล็กๆให้กับพี่บูเขาเนาะตรงนี้นะห้องเล็กๆแล้วก็จากนี้ก็ไปถึงนู่นประมาณ สี่ถึงห้า เมตรนะถึงบ้านผมถึงเสาบ้านตรงนู้นเลยแล้วผมก็จะปล่อยเลย ปล่อยเป็นระเบียงโล่งให้แบบว่านั่งเล่นเอาแค่มานอนดูต้นมงต้นข้าวต้นไม้ดู ดาวดูอะไรก็ว่ากันไปนะครับนั่นก็อีกหนึ่งเป้าหมาย นะฮะแต่ว่าอันไหนจะทำได้ก่อนอันไหนจะ จุด ถึงจุดหมายนั่นก่อนก็ ไม่ว่ากันเพราะว่าเรามีเป้าหมายแล้วแต่ว่าเรา จะค่อยๆขยับเข้าไปหาความจริงนะฮะทุกท่านไม่รีบไม่ร้อนแต่ก็ไปเรื่อยๆนะ จุดประสงค์ผมก็คือ แล้วก็ที่สำคัญก็ต้องวกกลับมาขอบคุณ นะครับ เอฟ ซี ทุกๆท่านด้วยเนาะที่ช่วยดูคลิปดูโฆษณาให้แล้วก็ทำให้ผมนะฮะ สามารถนะครับต่อยอดนะครับครอบครัว นะครับ ขยับขึ้นมาจากหนึ่ง เป็น หนึ่งจุดหนึ่ง หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดสาม หรือว่าสอง สามไล่ไปเรื่อยๆก็ ขอขอบคุณทุกท่านที่นะครับเป็นกำลังใจและก็แรงใจในการ นะครับทำให้ผมได้มีวันนี้และครอบครัวได้มีวันนี้นะครับก็ส่วนหนึ่งที่มันขยับเขยื้อนขึ้นมานี่ก็คือเกิดจากรายได้ที่ดู นะครับ เอฟ ซี ดูโฆษณาจาก YouTube ให้นะครับก็ขอบพระคุณท่านมากเลยนะครับทุกๆท่านด้วยนะครับขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะนะครับทุกท่านเป็นกำลังใจสำคัญในการทำภารกิจดูแลครอบครัวและก็ดูแลสังคมช่วยกันนะครับคลิปนี้เอกกี้ซียูขอขอบพระคุณที่รับชมและก็ฝากคลิปไว้เท่านี้ครับผมสวัสดีครับเจ้าอ้วนเอ้ยบ๊ายบาย